ผมจะมา รีวิว มาม่าเกาหลี สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา รีวิว มาม่าเกาหลีนะฮะ อันนี้เป็นมาม่าเกาหลีครับรสชีสนะฮะ เห็นคนอื่นเขารีวิวนะครับบอกว่าเผ็ดมากนะคะผมเลยอยากลองมากๆครับ นี่ผมซื้อมาเป็นแบบรสชีสนะฮะ ผมกลัวเผ็ดฮะ เดี๋ยวลองแกะมาเลยดีกว่าครับผมก็ยังไม่เคยกินนะ เห็นคนรีวิวก็บอกว่าเผ็ดมากเผ็ดมากนะฮะ นี่ แพ็กเกจก็เหมือนมาม่ากระป๋องทั่วไปนะฮะ นี่มันจะมีเป็นแบบ นี่เหมือนเป็นสาหร่ายแห้งหรือเป็นผงชีสนะ ถ้าผงชีสนะฮะ มีแต่ภาษาเกาหลีนะฮะอ่านไม่ออกครับ ซอสเผ็ดโหข้นมาก โอ้โหฉุนมากนะฮะ แล้วผม ต้มมาม่านะฮะ นี่ใส่น้ำลงไปน้ำร้อนนะฮะ เทลงไป นี่ฮะ น่าจะรอ หลายนาทีอยู่นะคะเพราะว่าดูเส้นนะฮะมันจะมีความแบบ เหนียวนุ่มอยู่นะฮะ เส้นมันหนามาก ก็ผมก็เอาเครื่องปรุงพวก ซอสทับๆไว้นะคะมันจะได้อุ่นไปด้วยครับ ก็เดี๋ยวผม อุ่นมาม่าให้ มันสุกก่อนนะครับ อันนี้ก็ครบ4 นาทีแล้วฮะนี่เส้นมาม่าสุกเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องทำการฮะนี่ ใส่ ซอสเผ็ดลงไป อันนี้เป็นแบบแห้งฮะ กลิ่นฉุนมาเลยนะฮะ ฉุนมากโอ้ ซอส แดงรุนดำนะฮะ กลิ่นตรงนี้ฉุนมากฮะ ใส่ให้หมดฮะนี่ ผมว่าน่าเผ็ดที่ซอสนะ ผงชีสไม่น่ามีอะไรฮะ ฮะ วางก่อนเลยฮะ เสร็จแล้ว ปึ๊บ ก็ใส่ผงชีส ลงไปต่อนะฮะ มีเหมือนแบบปนสาหร่ายมานิดนึงนะฮะ หอมชีสแล้วก็มีกลิ่นเผ็ดๆนะฮะ อันนี้ ผมเตรียมนมมาด้วยนะฮะ ผมกินไปนิดนึงนะฮะ เคลือบกระเพาะไว้ก่อนนะฮะ ซอสเผ็ดเปื้อน แล้วก็คลุกเคล้านะฮะ ให้เข้ากันนะครับ มัน หอมมากเลยฮะ หอมชีสแล้วมีกลิ่น ซอสโคชูจังนิดหนึ่งฮะ กลิ่นนะฮะ กลิ่น ฉุน ผมว่าผมกินนมก่อนนะฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะ ผมจะกินแล้วนะ กินฉุนมาก ผมขอชิมก่อนนะฮะ เข้าปากปุ๊บมันคือแบบเผ็ดเลยนะฮะ ค่อยๆเผ็ดทีละนิดทีละนิดนะ หน้าผมเหงื่อผมไหลท่วมนะฮะ เผ็ดมากเผ็ดมาก สมคำล่ำลือนะฮะ มันแสบไม่หยุดเลยฮะ มันก็เผ็ดแบบ พอกินได้นะ แต่ว่ามันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ มันแค่มีความแบบแสบร้อนเฉยๆนะฮะ ผมว่า ต้องให้ แม่ผมชิมสักหน่อยนะฮะว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวให้แม่ผมชิมนะฮะ นี่ แม่ผมกินเรียบ บร้อยฮะ รสชาติเป็นไงครับ
มันจะฉุนๆพริกหน่อย ก็เผ็ด เผ็ดอยู่แหละเผ็ดเลยแหละ แต่ก็อร่อยอยู่ เผ็ดแต่อร่อย แต่เด็ก
ตอนนี้ฮะ
เด็กน่าจะกินไม่ได้นะ
ผู้เข้าแข่งขันนะฮะ ตอนนี้เหงื่อตกพลั่กๆนะฮะ ผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้หน้าผมไม่แดงนะฮะ มันก็แค่แสบๆเฉยๆนะไม่ได้เผ็ดอะไรมาก แต่ผมว่า มาม่าของพวกมาเลเซียเนี่ยน่าจะเผ็ดกว่านะ สรุปว่า มาม่าเผ็ด เกาหลีอันนี้ฮะ สรุปคือมันเผ็ดมากๆเลยนะ กับกินไปคำเดียวฮะคือแบบแสบปากมาก มันร้อนในปากนะฮะ ตอนนี้ ผมก็ เหงื่อไหลเต็มหน้านะฮะ ปากแดงหน้าแดงหมดแล้ว ก็ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย